ทดสอบกันให้เห็นจะๆไปเลยนะครับสำหรับสอง debuff สำคัญนั้นก็คือเกราะแตกนะครับผมส่วนอีกอันหนึ่งนะครับนั่นก็คือตราประทับนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าสอง debuff นี้ส่งผลกับเกมในการทำ damage ยังไงบ้างนะครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoners Cast นะครับก็สำหรับสอง debuff สำคัญนี้เราก็จะเป็นซีรีส์ของ Back to Basic นะครับก็คือเดี๋ยวเราจะเอาพวก debuff ต่างๆมาทดสอบกันนะครับเราได้มีการทำวิดีโอเกี่ยวกับการทดสอบเรื่องเกี่ยวกับการ ignore defense นะครับผมหรือว่าการทะลุการตายแล้วก็ทะลุการลด damage ในวิดีโอที่แล้วสามารถไปรับชมกันได้เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างด้วยนะครับแล้วก็ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอขอบคุณนะครับผมเพื่อนๆที่เข้ามาสมัครสมาชิกกันทุกท่านเลยนะครับผมสำหรับในวิดีโอนี้นะครับก็ช่อง Two Noobs ของเราก็จะมีระบบ Members แล้วก็จะเพื่อนๆสามารถได้รับแบชที่เป็น Soul Gem นะครับผมที่ผมตั้งใจทำขึ้นมาด้วยนะแล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับก็จะเป็นสติกเกอร์น่ารักน่ารักในสไตล์ Two Noobs ด้วยนั่นเองนะครับนี่นะฮะแล้วก็จะมีสติกเกอร์ให้ด้วยนะครับก็สามารถมาสมัครกันได้ในลิงก์ด้านล่างเลยนะครับเอาละมาเดี๋ยวเราเข้าสู่เนื้อหาของเราในวันนี้กันนะครับอ่าก็ได้รับคำถามมาจากเพื่อนๆในกลุ่มเหมือนกันเพราะว่ารอบที่แล้วเราทำเรื่องเกี่ยวกับ back to back to basic ที่เป็น mechanics ใช่ไหมครับก็เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันกับเจ้าตัวอ่าสองอ่า debuff นี้นะครับซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะดูข้อมูลของ debuff ในแต่ละอันได้นะจากหน้านี้เลยนะครับอย่างเข้ามาให้ดูแต่ว่าอันนี้คือตามฉลากเฉยๆแต่เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบกันให้ดูว่าเอ้ยในแต่ละแบบเนี่ยมันดียังไงอะไรยังไงนะครับผมอ่ะ เอาละครับสำหรับ monster ที่เราจะเอามาใช้ทดสอบในการทำ damage ในวันนี้ก็จะมีโจซาฟินที่เป็นสาย crit damage status ก็จะประมาณนี้นะครับอ่ะอันนี้เป็นตัว artifact นะครับผมที่เราเอามาแปะเข้าไปด้วย ก็จะเอาประเด็นในการทำ damage เป้าเดียวให้เห็นภาพชัดๆง่ายๆนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือทันจิโร่นั่นเองนะครับผมก็นี่ฮะจะเป็นตัวที่เราใช้สำหรับการทดสอบ damage ในรูปแบบของการตีทะลุ defense นั่นเองนะครับก็ rune จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ artifact สองฝั่งก็จะเป็น attack ทั้งคู่เลยนะครับแต่เรามาดูการทำการทดสอบกันในวันนี้นะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจากเอฟเฟกต์แรกกันเลยเพื่อนๆก็จะรู้จักกันดีนะครับผมสำหรับเจ้าตัวเอฟเฟกต์เกราะแตกนั่นเองนะครับ debuff เกราะแตกนะครับผมนั่นมันจะเป็นตัวที่เอาไว้ลด defense นะครับผมลงไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับก็จะเป็นทั้งหน้าบวกหลังเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับ stat ของตัวที่เอามา test เนี่ยเจ้าตัวที่จะเราได้ได้รับกรรมในวันนี้ก็คือเจ้าตัวอาร์คลมของผมนะครับก็จะเป็นโล่เนื้อในการที่เราจะได้ทดสอบ damage กันนะครับผมอย่างเต็มๆเลยนะครับอ่าอีกตัวหนึงก็คือเจ้าตัวเซราสนั่นเองหรือว่ามังกรแสงของผมนะก็จะทำให้ตัวเหนียวๆเลยเราจะได้เห็น damage กันแบบชัดๆไปเลยนะครับก็เดี๋ยวเราจะเอานี่เราจะลองเอาน้องโจซาฟินนะครับผมมาทำ damage กันได้เห็นว่าแบบเอ้ยพอแบบหน้าและหลังอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นเลชโจโจซาฟินที่มีการกตีการันตีเป็น critical อย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดู damage กันนะว่าเกราะแตกเนี่ยมันส่งผลกับเกมขนาดไหนนะครับเราจะเริ่มจากการทำ damage แบบธรรมดากันก่อนก็แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเราจะตีไปที่ arc ลมนะครับว่า damage ขนาดไหนแบบตัวตัวนิ่มๆนะครับ อ่าแบบลองไม่ใส่อ่า buff attack หรืออะไรเลยนะครับปึ๊บปึ๊บอ่าแล้วเราก็จะตีไปที่ตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราเอา damage แบบเอาเอา speed แบบคูณหนึ่งก็แล้วกันจะได้เห็นชัดๆนะครับ เห็นไหมครับว่าจะอยู่ที่ สี่พันสามร้อย นะอ่าอันนี้คือ สี่พันสามร้อย นะครับ เดี๋ยวในการทดสอบอันอันต่อไป เดี๋ยวเราก็จะลองว่าอ่าถ้าเป็นเกราะแตกแล้วเนี่ยอ่าจะเป็นแบบไหนนะครับเกราะแตกแล้วนะ อ่าปึ๊บ สี่พันสามร้อย นะครับ เดี๋ยวอันนี้จะลองตีอีกรอบหนึ่งนะ เห็นไหมฮะ จะอยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อย แล้วนะครับ สี่พันสามร้อย มา เก้าพันสี่ร้อย นี่แบบว่ามันทะลุ damage boost ขึ้นไปในเกือบเท่าหนึ่งเลยนะครับสำหรับอ่าเจ้าตัวโจซาฟินของเราจะเป็น crit dam อ่าเป็นเป็น build แบบแบบ crit damage ด้วยนะครับ ตัวคูณ crit damage ก็ทำให้แบบอ่าผลของ damage ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเป็นเกือบเท่าตัวนะครับ เอาละมาเดี๋ยวเราลองแบบที่อ่าถ้าเราใส่เป็น buff attack เข้าไปด้วยจะยิ่งแล้วใหญ่เลยไหมสำหรับเจ้าตัว buff เกราะแตกนะครับเอาดีอย่างนี้ไหม <laughs> ดีอย่างนี้ไม่เกราะแตกถ้าเราอ่ะอ่าปึ๊กต้มเข้าไปก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตอ่าทำเกราะแตกสักครู่หนึ่งก่อนนะฮะอื้ออ่าดีมากช่วยอ่าทำให้อ่าเราเห็นผลได้ดีขึ้นนะครับอ่านี้แบบมี buff attack นะครับปึ๊กเห็นไหมฮะหมื่นสี่นะครับ ก็กระโดดขึ้นมาเป็นขั้นบันไดนะผมจาก สี่พันสามร้อย เป็น เก้าพันหนึ่ง แล้วก็กระโดดขึ้นไปเป็น หมื่นสี่พัน นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเยอะอยู่พอสมควรนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว debuff เกราะแตกที่เราคุ้นเคยกันนะครับ เอ๊แต่ว่าจริงๆ debuff เกราะแตกก็ทำ damage ได้เยอะขนาดนี้แล้ว เราจะต้องแบบเพิ่มอะไรอีกไหมนะนะครับผมอ่าอีกอันหนึ่งเดี๋ยวที่เราจะทำการทดสอบกันในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัว debuff branding นะครับ หรือว่าตราประทับนั่นเองนะ อันนี้ก็จะเป็นอันที่เราคุ้นเคยกันเนาะสำหรับเกราะแตกนะครับ เกราะแตกก็จะเป็นตัวที่แบบทำ damage ลด defense อย่างหลักๆ แล้วก็ทำให้เราแบบ เห็นผลของการทำ damage ได้ดีขึ้นนะครับไหนซิเดี๋ยวเราลองเอา <coughs> ตัวสำคัญใส่เข้ามาเพิ่มอีกนะครับ นั่นก็คือเดี๋ยวเราจะเอาตัวที่ทำทำ branding ได้ใส่เข้าไปในเกมนะครับแน่เดี๋ยวเรามา test กันนะครับอ่าก็จะมีแบบเอ้ยเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวเกี่ยวกับการทำ branding ด้วยนะครับ ก็ไม่มีใครเหมาะในตำแหน่งนี้ไปมากกว่าพี่ทันจิโร่อีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเปรียบเทียบกันทีละอันนะ เมื่อกี้เรามองในมุมของเกราะแตกไปแล้ว เดี๋ยวเราลองมามุมอ่ามองมองในมุมของการที่เป็น branding กันดูบ้างนะครับอ่าโจซาฟินจะเป็นตัวทำ damage หลักเหมือนเดิมนะครับ ส่วนทันจิโร่เนี่ยจะเป็นอ่าเซนเซหรือคุณครูที่แนะนำเราว่าเอ้ยถ้าเป็น branding แล้วแบบตีทะลุ def มันจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะนะครับ เพราะว่าไม่มีตัวไหนเหมาะกับตัวนี้อีกแล้วนะครับ เอาละมาอันต่อไปเดี๋ยวเราก็จะเอาทันจิโร่นี่แหละทำการกระจาย landing ให้กับทีมนะครับอ่า landing ปุ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่า landing มาแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวทีนี้เราลองเอาไปเป็นแบบ branding เปล่าๆดูบ้างให้โจซาฟินตีดูนะครับ เห็นไหมฮะก็จะขึ้นมาอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่เป็นโบนัส damage ที่ทำได้นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็คือแบบจาก สี่พัน สี่พันสามร้อย ได้ไหมขึ้นมาเป็น ห้าพันสามร้อย ก็ก็เกือบเกือบก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์กลมๆนะครับอ่าแล้วทีนี้อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราลองมาดูอีกอันนึงบ้างนะครับ อีกอันนึงที่แบบว่าเราจะต้องทดสอบเลยนั่นคือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรารอให้ branding บอก <laughs> เดี๋ยวเรารอให้ branding อ่าเดี๋ยวเราลองอีกแบบนึงนะ อันนี้คือเราเอาโจซาฟินตีทำ damage เฉยๆนะครับอ่าแล้วเดี๋ยวเราก็จะให้แบบอ่ารอบนี้เดี๋ยวลองแบบ branding ผสมเกราะแตกดูบ้างสิอ่าจะเป็นยังไงนะครับ <laughs> แรงเชียวอ่าเดี๋ยวเรามาโฟกัสที่โจซาฟินนั้นก่อนนะครับ <coughs> อ่าทันจิโร่ช่วยด้วย หยุดหมอนี่ไว้ก่อน <laughs> หมอนี่แรงเหลือเกินอ่าเดี๋ยวเราจะลองเอาเป็นแบบทั้งอ่า branding นะครับอ่า branding อ่าหรือตาประทับนั่นเองนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าแล้วก็เกราะแตกด้วยนะครับเกราะแตกเกราะแตกด้วย branding เกราะแตกอ่าดีมากโจซาฟินตีท่าหนึ่งไว้สิจะเป็นยังไงนะครับอันนี้คือผสมกันสอง debuff เลยนะครับ อึ๊บหมื่นหนึ่งพันสามร้อยใช่ไหมคือถ้าเกิดเป็นเกราะแตกเฉยๆเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าพัน กว่าใช่ไหมครับอันนี้เราก็จะเห็นว่าแบบอันนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่าจาก damage ที่ทำได้นะอันนี้ก็คือสอง debuff นี้ก็จะใช้ร่วมกันได้ค่อนข้างดีนะครับเดี๋ยวเราลองแบบ full set เลยนะครับอันนี้แบบว่ามีเกราะแตกอ่ามี branding นะครับแล้วก็ทำ damage ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะนี่โจซาฟินตีนี่ก่อนอึ๊บอ่า stun ได้นะครับ โอเคอ่าเราจะทำ branding กันแล้วนะทุกคนตื่นเต้นไหม อ่า branding นะครับอึ๊บอึชมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าติด branding เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีทั้ง buff attack อ่า branding นะครับผมอ่าจะสามารถที่จะทำ damage ได้ขนาดไหนนะครับไปโจซาฟินเลชอึ๊บหมื่นเจ็ดอ่าหมื่นเจ็ดเมื่อกี้เหมือนเราจะเห็นเป็น หมื่นห้าพัน ใช่ไหมอันนี้ก็ หมื่นเจ็ดพัน ก็บวกเข้าไปอีก สองพัน นะครับก็เป็นไปได้ว่ามันน่าจะบวกจาก base ไปเลยนั่นแหละนะครับผมทีละแบบสอง ยี่ ยี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จากหลักนะก็ประมาณสัก สองพัน กว่าๆนะครับอ่าก็ติดสอง debuff อันนี้ถ้าเอาไปใช้กับบอสอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นผลได้ค่อนข้างดีใช่ไหมครับกับการที่แบบว่า ใช้ใน พี วี อี content เนี่ยพวกตัวบอสต่างๆที่มีความจำเป็นที่เราจะต้องอจัดการเนี่ยอย่างเช่นแบบมังกรสามหัวอย่างเงี้ยครับเจ้าตัว debuff อ่า branding เนี่ยก็จะมีความสำคัญนะอ่าค่อนข้างมากทีเดียวนะครับในการทำ damage ประมาณนั้นนะเนี่ยก็พวกสามหัวพวกอะไรอ่ะก็คือเราต้องต้องต้องทำให้ติดหมดนะครับเนี่ยก็ทั้ง branding ทั้งดีอ่าทั้งเกราะแตกอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือว่าใช้ได้แบบ full set เอาละครับแต่เราจะสังเกตได้ว่าอ้าวเอ้ยแบบนี้ตัวคูณของเจ้าตัว branding มันก็ไม่ได้เยอะอะไรนี่นะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองแต่จะมีความจำเพาะในการใช้งานแบบไหนนะครับต้องบอกได้เลยว่าจะต้องใช้งานกับเจ้าตัวที่เป็นการตีทะลุ defense เนี่ยได้ได้ได้ค่อนข้างดีนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับในรูปแบบของ branding ก่อนอื่นเลยนะครับเราจะทดสอบกันว่าเอ้ยเกราะแตกเนี่ยมันมีผลต่อการทำอ่า damage ในท่าตีทะลุ defense ของทันจิโร่หรือไม่นะครับก็เดี๋ยวผมจะให้ลองจากท่าปกติของทันจิโร่ก่อนว่า damage เท่าไหร่นะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็น damage เท่าไหร่ตึ๊บนี่นะครับ Dancing Flash นะครับผมจะอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน นะครับผม Dancing Flash จะอยู่ที่ สอง สองหมื่นหกพัน นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะครับถ้าเป็น Dancing Flash อ่าแล้วก็ เจอกับ buff เกราะแตกจะ debuff เกราะแตกจะเป็นยังไงนะครับนี่ ตีนี้ก่อนนะปุ๊บอ่า stun นะครับ debuff เกราะแตกนะครับ Dancing Flash อ่าเป็นเท่าไหร่นะครับ ฮึบอืมนะครับอย่างที่เพื่อนๆทราบกันนะเห็นไหมฮะ damage ไม่เพิ่มเลยนะครับเพราะฉะนั้นเกราะแตกกับทะลุ Defense จะไม่เห็นผลอะไรเท่าไหร่นะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาทดสอบนะว่า Branding ของ Tanjiro เนี่ยนะครับจะทำ damage ได้แค่ไหนกับการตีทะลุ Defense นะครับอันนี้ก็ อ่าค่อนข้างสำคัญอยู่พอสมควรทีเดียวนะครับหยุดพี่เขาไว้ก่อนละ คุณพี่เซราสนี่ไม่ไหวแล้วอ่าเริ่มจากซันฮาโลดากอนตึ๊บนี่นะครับเรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะให้ทันจิโร่เนี่ยกระโดดเข้าไปอีกทีหนึ่งนะฮะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่า damage จะเป็นเท่าไหร่นะครับ โอเคอ่ามาปุ๊บ Dancing Flash Hinokami Kagura นะครับอ่าอึ๊บนี่นะครับดูนะครับ Dancing Flash อึ๊บนี่แบบที่มี Branding เห็นไหมฮะสามหมื่นสองพันอ่าเยอะทีเดียว พอพออ่าขึ้นมาได้สวยงามพอๆกับการทำ buff Attack เลยนะครับอ่าเดี๋ยวเราลองดูอีกทีนึงนะครับว่าถ้าเกิดว่าเป็นกรณีนะครับผมที่มี buff Attack ด้วยพร้อมกับ Branding เนี่ยจะเห็นผลมากแค่ไหนนะครับนี่ตึ๊บนี่เกราะแตก buff ดาบด้วยสวยงามทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ทันจิโร่เนี่ยนะครับเริ่มจากการทำเจ้าตัว branding ก่อนนะครับนี่ตึ๊บนี่ทำ branding ก่อนในท่าสามนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่สวยงามทีเดียวนะครับ แล้วก็เดี๋ยว turn ต่อไปเราก็จะปึ๊บปึ๊บทำ damage ด้วยท่า Dancing Flash นะครับ อีกรอบหนึ่งดูว่าแรงไหมนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดู damage ของ Dancing Flash ที่มีทั้ง buff Attack ใส่เข้าไปด้วยนะครับอึ๊บอืออันนี้ก็เป็นอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีของเกราะแตกนะ เห็นได้ว่าแบบว่ามีเกราะแตกมาก่อนแล้วก็ตามด้วย buff โล่ใช่ไหมครับ จะเห็นได้ว่า damage มันไม่ได้เท่ากับว่าสอง buff นี้หายไปนะ มันแบบ damage มันยังเข้าไปอีกหน่อยหน่อยหนึ่งด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดู Dancing Flash กันตรงนี้นะครับ นี่นะฮะชัวสี่หมื่นเก้าเห็นไหมครับ ก็จะยกระดับมาอีกอันหนึ่งเพื่อนๆจะเห็นได้แล้วว่าเนี่ยนะครับสองอ่าสำหรับสอง D debuff เนี่ยทั้ง buff เกราะแตกกับ buff branding หรือตราประทับเนี่ยการใช้งานก็จะแตกต่างกันด้วย โดยเฉพาะถ้าทีมเพื่อนๆเนี่ยนะครับมีการใช้เจ้าตัวที่มีการติดทะลุ defense เนี่ยเจ้าตัว branding เนี่ยก็จะเป็นหนึ่งใน debuff หนึ่งที่ช่วยเพิ่ม damage นะครับผมของการตีทะลุ defense ได้ดีขึ้นอีกด้วยนะครับนะอันนี้ก็เป็นการทดสอบที่เราทำกันในวันนี้นะครับ ก็เนี่ยแหละสอง debuff นี้ก็แน่นอนเลยนะครับสำหรับใน พี วี อี นะครับผมหรือว่าการสู้กับเจ้าพวกบอสต่างๆ โดยเฉพาะ สาม หัวอะไรเงี้ยที่มันโค่นลงได้ยากๆเลยนะครับ debuff ทั้ง branding ทั้งเกราะแตกเนี่ยมีผลทั้งคู่เลยนะครับส่วน branding นะครับผมหรือว่าตาประทับเนี่ยก็จะมีผลประโยชน์มากกับเจ้าพวกตัวที่ตีทะลุ defense นะครับทีนี้ที่ผมใช้ก็จะมีการใช้ตัวทะลุ defense ที่ค่อนข้างมากนะอย่างในซีซั่นนี้ผมก็จะมีการใช้ทันจิโร่นะครับผมในการแบบเออเอาเจ้าทันจิโร่เนี่ยแหละในการไปกระซวกแทงฝั่งตรงข้ามเพื่อทำ damage อะไรแบบนี้นะครับ ก็เป็นตัวหนึ่งที่มันมีสองเอฟเฟกอยู่อยู่ด้วยกันนะครับ ซึ่ง monster ที่มีทั้ง branding นะครับผมแล้วก็มีทั้ง debuff แล้วก็มี branding ขอโทษครับมี branding แล้วก็มีการตีทะลุ def เนี่ยมันก็จะมีอยู่หลายตัวอยู่เหมือนเหมือนกันเลยนะครับ ซึ่ง ก็จะช่วยทีมในการทำ damage ได้ค่อนข้างดีนะครับผมอ่าก็ Branding กับทะลุ def อยู่ด้วยกันสอง สองอันเนี่ยถือว่าดีทีเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากจะรู้ว่า monster ตัวไหนมี debuff อะไรสามารถใช้ Monster Collection ตรงนี้หาได้นะนะครับเนี่ยก็จะมีแบบเอ้ยเจ้าพวกแบบ debuff branding อะไรแบบนี้ก็จะมีอยู่หลายตัวเลยนะครับ พวกตระกูล Barbaric ก็มีนะอ่าสำหรับตาประทับนะครับ เราก็จะมาดูกันที่ตาประทับกันหรือว่าเอ่อ branding แบรนด์นะครับนี่นะครับปึ๊บนี่มีหลายตัวเลยนะครับตามนี้เลยนะก็คิดว่าวิดีโอนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆในการทำแบบเอ้ย damage comparison ในการเทียบ damage กัน หรือว่าแม้แต่ว่าจะดูว่าเอ้ยเราจะลงไปในคอนเทนต์นี้อ่าเราควรที่จะแบบอย่างทีมเราเนี่ยมีตัวตีทะลุ defense เยอะเราใช้ branding ดีไหมใช้ monster ตัวไหนอ่าแล้วก็ใช้ในสถานการณ์แบบไหนนะครับ ก็คิดว่าวิดีโอนี้น่าจะมีประโยชน์นะครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะเอา back to basic series อันนี้เพื่อนๆอยากจะรู้เกี่ยวกับ mechanics ไหนให้มาทดสอบกันใส่ไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคน